เอาครับ สวัสดีครับ กระต่ายเหมือนเดิมก็ยังไม่หายไปไหนนะ ยังอยู่กับน้องกระต่ายเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะสร้างบ่ จมูกดึกดึกดิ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 ก แค่นี้ผสมแล้ว รอคลอดดูดิจะคลอดไหม เช็คดูแล้วน่าจะท้อง รอคลอดไป กว่าจะผสมได้ เขาว่าเลี้ยงกระต่ายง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 ่าย ง่าย ผมว่าง่ายอยู่แต่มันก็ไม่ ง่ายเท่าไหร่นะ จะว่ายากก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย นี่ผสมใหม่แล้ว แม่เจ้าสองตัวนั้น เอาอันนี้ก็ผสมอีกรอบนึง อยู่ยาวๆไปเลย วันนี้มีกระต่าย มีทั้งนกด้วยนะครับ แต่ว่านกอยู่ในบ้านนู้น นี่จับผสมแล้ว แม่ เอ็น บี พ่อฮอลแลนด์ ใหญ่ทับเล็ก ลูกออกมา เล็ก สองตัวเลย <laughs> อายุได้ประมาณ ยี่สิบห้าวันแล้วครับ ยี่สิบห้าวันได้แล้ว ตัวใหญ่อยู่นะ กำลังน่ารักเลยเนี่ยตัวเล็ก จับยานมแล้ว แม่ไม่ค่อยให้กินนมแล้ว โอเค ไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเด้อ